เอาละครับสวัสดีครับเพื่อนๆมีรถจบสวยอีกแล้วครับผมเอาละครับอ่าชมกันเลยครับคันนี้เป็นอะไรที่ดูอ่าดูดีๆอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็น d-max เป็น d-max ตัวเตี้ยนะครับทำความสูงที่เจ็ดนิ้วครับเพื่อนๆนะครับ อ่าครับนายแบบของผมต้องมาปิดงานอยู่แล้วซุปเปอร์ โอเค นะครับผมยางสามารถใส่ได้เบอร์ สองแปดห้าทับเจ็ดห้าสิบหก นะครับเพื่อนๆออฟเซ็ตล้อก็จะลงที่ สิบหกคูณแปด ลบที่ ยี่สิบห้า ได้นะครับผมอ่าหรือไม่ก็ลบศูนย์จะลงได้เป๊ะๆเลยนะครับผมโอเคเอ้ยดูดีๆหน่อยนะครับเพื่อนๆชมมิติรอบๆตัวรถครับอ่า จบแบบเท่ๆอีกหนึ่งคันว้ายรอหน่อยรอหน่อย นะครับอืมนะครับ วันนี้ ก็ จัดให้วันเดียวครับเพื่อนๆนะครับเช็ครายละเอียดเก็บรายละเอียดลึกให้เรียบร้อยแล้วนะครับอืมเดี๋ยวดูรอบๆรถก่อนครับมา โอเคดู งานครับผมอืม นี่ครับเป็นคอม้านะครับผมขอสีดำครับเพื่อนๆจัดให้ ชุดงานจะเป็นอืม คอม้านะครับ กับขันน็อตเลยนะครับ อ่า นะครับหนาๆแข็งแรงเลย เพื่อนๆดูที่มุม camber ครับเพื่อนๆอืม ดูที่มุม camber ครับ นะตรงเป๊ะเลยนะครับผมอืมสุดยอดเลยเอาละครับอืม นี่ สองข้างตรงเลยครับเพื่อนๆอืม การขับขี่ดีเยี่ยมครับผม เอาอย่าเพิ่งไปไหนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ ดูเนื้องานกันอีกครับเพื่อนๆ อืม ชุดงาน จากเดิมเนี่ยก็อยู่ใต้เพลาครับจับขึ้นข้างบนแล้วนะครับล็อกน็อตแบบแข็งแรงนะครับ อ่า อะแดปเตอร์เพลากลางครับ ลงตัวเลย นะครับ อืม ชุดหลังก็จับขันน็อตเช่นกันครับเพื่อนๆง่ายๆเลย นะครับ โอเค ขอบคุณครับเลย อ่า